เอาละครับก็อยู่ผม SSB กับ The Sly Channel กับเกม Factory Engineer มาต่อกันเลย โอเคจาก part ที่แล้วเราวางสายการผลิตใหม่ใช่ไหมคราวนี้เราจะมาดูว่าเราจะทำอะไรได้เพิ่ม ก่อนอื่นเนี่ยผมจะลบเรื่องของ Copper ตรงนี้ทิ้งไปก่อนนะ แล้วทีนี้เรามาดูใน Item Database นิดนึงว่ามีอะไรเราสร้างได้ ซึ่งทุกอย่างแม่งใช้พลาสติกหมดเลยเว้ย นั่นแหละคือปัญหาของเราตอนนี้ ซึ่งผมกำลังเล็งเป็นนี่ไหม plastic door ครับ ผมกำลังเล็งเป็น plastic door ใช้พลาสติก แล้วก็มีเกียร์ ซึ่งเกียร์เราสร้างอยู่แล้ว เพราะเกียร์ใช้สร้างนี้เราแค่สร้าง copper เพิ่มขึ้นมาถูกไหม โอเค ฉะนั้นเราก็อาจจะต้องมีการเพิ่ม โรงผลิตเกียร์อย่างเงี้ยเพิ่มขึ้นมาอีกอันหนึ่ง พลาสติกจากข้างบนน่าจะพออยู่แล้วหรือเปล่า อ่ะ งั้นเรา มาจัดการเรื่องผลิตเหล็ก ซึ่งเอาวางคู่กันเลยก็ได้นะความจริงอ่ะ ต่อปั๊บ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 ให้มันลดระยะก็ได้เหมือนกัน อ่ะ เดี๋ยวก่อนอื่นผมมองเห็นอันนี้พอดีเลย exporter เหมือนเราจะไม่พอนะครับ ฉะนั้นเราจะต้องทำการวางแขนแบบนี้ เปิด exporter เพิ่ม นำขาย อ่ะ มันมีว่างอีกอันนึงนี่ อ่ะ เราก็จะใช้อย่างนี้เลย โอเค เราจะสร้างโรงเหล็กจากฝั่งไหนดีอะ ทางนี้ก็ได้ ทางนี้ก็ได้ ทางนี้ดีกว่าเนาะ ที่มันแคบ เราไม่รู้จะใช้อะไร ฉะนั้นเราก็ใช้คุ้มนิดหนึ่ง เหมือนเดิมครับ ต้องมี import เข้ามาทางนี้ สายพานต้องหันไปทางนี้ เพื่อไม่ให้มันชนกัน มีที่ต้ม ที่อัดแบบนี้ มีแขนกลจับ 1 2 3 แบบนี้ แน่นอนอันนี้ต้องใช้ในการต้มเหล็ก อันนี้เป็นผลิตพลาสติก part เอ้ยไม่ใช่พลาสติก โอ้ผ่านละ เป็นเกียร์ โอเค เราได้สายการผลิตเกียร์เพิ่มนะ คราวนี้ที่ผมต้องการเพิ่มอีกอันหนึ่งคือพลาสติกใช่ไหม พลาสติกฝั่งนี้มันโอเคแหละ ฝั่งนี้น่าจะผลิตคู่มาเลยหรือเปล่า ก่อนอื่นเราต้องมีเครื่อง อ่ะ เรากด Product Maker มาก่อนอีกหนึ่งเครื่อง วางไว้แบบนี้ วางไว้แบบนี้ ฉะนั้นเราจะต้องมีพลาสติกใช่ไหม ผลิตมาอีกหนึ่งเส้น ผลิตจากด้านล่างก็ได้ความจริงถ้างั้นเราผลิตจากด้านล่างก่อนอื่นเราต้องมีเหมือนเดิมครับ Import เข้ามา1อัน แล้วก็มีสายพาน ความจริงเส้นเดียวก็ได้นะ แบบนี้เราก็ต้องมี ที่ต้ม แล้วก็นี่ครับที่อัด จากนั้นเราต้องการ เป็นสายพานจากนี่วิ่ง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 มาเข้าเครื่องนี่ถูกไหม ผมจะวางสายพานไว้แบบนี้ก่อน เพื่อจะได้หยิบได้ตรงนี้ใช้แขนกล 1,000 บาทอ่ะเรากดไปก่อน โอเค ว่าแต่ดูจากในเนี้ย เหมือนว่าใช้ตัว import อันเดียวก็เพียงพอนะ งั้นเดี๋ยวดูก่อนถ้ามันไม่ work ถ้ามันพอจริงๆไม่เป็นไรเดี๋ยวเราผมไปดูใน Item Data ว่ามันใช้เท่าไหร่ มันใช้แค่1เองปะ แต่มันขาดในส่วนของ Copper ว่ะ ถ้างั้นสายนี้เป็นผลิต Copper แทนครับ แล้วเราจะแก้ปัญหาตรงนี้ยังไงใช่ไหมผมว่าต้องมีคนถามแน่ๆ ทำระบบวนโอเค วนประมาณนี้ เพราะถ้ามันผลิตเกียร์พอจริงๆเนี่ยเราใช้ระบบวนแบบนี้ได้ ต้องมีแขนกล1แขนใช่ไหมหยิบมาเข้านี่อ่ะผมมาเคลียร์ใส่แขนกลตรงนี้ก่อนหยิบออกมาเราต้องมีสายพานแน่ๆแล้ว1ตัว วิ่งวิ่งวิ่งมาประมาณนี้แล้วก็ใช้แขนกล เงินไม่พอใช่ไหมเมื่อกี้ อ่ะ แล้วก็อันนี้เป็นแบบนี้ครับวางสายพานเพิ่ม แขนกลเงินไม่พอ โอเคได้แล้ว แบบนี้ คราวนี้ผมขาดแขนกลอีกตัวหนึ่ง ที่จะวางตรงนี้นะ ไม่อยาก ใช้อย่างนี้ โอเคจากนั้นเราต้องใช้พลาสติกครับ พลาสติกเนี่ยเราก็จะ plastic part แล้วก็ทำเป็นเอาไปต้มทำ plastic part อันนี้เราจะ import พลาสติกเข้ามาเลย import พลาสติกเข้ามา ปั๊บต้มมานี่ถูกไหมผมขอ stop ก่อนนะ อันนี้ก็จะ import copper เข้ามา อันนี้ก็จะต้มเป็น copper แล้วผลิตเป็น copper wire ใช่ไหมสายเดี๋ยวเราไปดูนิดนึงนะ ใช่เป็น copper wire คือสายโอเค คราวนี้เราจะมาดูกันครับ ผมได้แขนกลแล้วฉะนั้นก็ แต่เดี๋ยวค่อยใส่เพราะว่า copper ยังไม่มา มี copper มาแล้วมี copper มาแล้ว โอเคปั๊บปั๊บปั๊บ ระบบมันก็จะวนคราวนี้ตรงนี้เราก็จะใช้ สร้างเป็นนี่ครับ plastic door โอเคป่ะ เราจะได้สายการผลิตเพิ่มมาอีก คราวนี้พลาสติกมันจะเยอะเอ้ยเหมือน copper จะเยอะกว่าว่ะ เดี๋ยวขอ stop ก่อนนะนี่เห็นไหม เราต้องทำการ ทำแบบนี้ ว่าจะไม่ทำนะแบบเนี้ยต้องทำอีก ตอนนี้ copper wire เริ่มมีเยอะเกินละฉะนั้นแผนนี้ไม่ work หาวิธีแก้ปัญหาแล้วเรา วิธีแก้ปัญหาที่ผมคิดได้ณตอนนี้นะครับ เราต้องยอมเสียเงินเว้ยเราทิ้งทั้งหมดอย่าไปคิดมาก แบบนี้ แล้ววางใหม่ เป็นแบบนี้ แบบนี้แบบนี้แล้วอันเนี้ย มี copper อยู่ต้องกด stop ก่อนครับ อันนี้เป็นเหล็กใช่ป่ะ เดี๋ยวระบายเหล็กออกก่อนถ้างั้นอ่ะ น่าจะแบบนี้ป่ะ เราใช้แขนกลเพิ่มอีกหนึ่งตัวครับ ขยับแขนกลตัวนี้ได้นี่หว่ามาจับนี่แทน แล้วก็ย้ายตัวนี้มาจับตรงนี้แทน โอเคกด play อันนี้ก็ยังทำงานอยู่ถูกไหม โอเคเดี๋ยวระบายเหล็กออกไปก่อนส่วนพลาสติกนี้ก็ให้มันหยุดไปก่อน เดี๋ยวจะ stop น้ำหยุดนำเข้าเหล็กด้วย เดี๋ยวทองแดงเดี๋ยวค่อยว่ากันแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวขอจัดการก่อน ความจริงเราโละทิ้งเลยก็ได้นะ รวยละรวยละ แบบนี้แบบนี้ครับ โอเค เหล็กหมดแล้วนะ โอเคจากนั้นเราก็จะหยุดหยุดหยุดลบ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  แล้วก็เปลี่ยนสายพานครับ เป็นแบบนี้ แบบนี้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 แทน ส่วนอันนี้เราจะเป็นแบบนี้แบบนี้ ไม่ได้ต้องเป็น อันนี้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  อันนี้อันนี้แล้วก็ใส่เป็นขา แบบนี้แทน ฉะนั้นตรงนี้ ก็จะต้องเปลี่ยนเป็นแบบนี้อ่ะ จากนั้น อันนี้ผมจะเลือกเป็น import เป็น copper แทนอันนี้ import เป็น iron ore แทนอันนี้เลือกให้เป็นต้มเป็น iron ore แล้วผลิตออกมาเป็นเกียร์ แบบนี้ อันนี้ stop แล้วก็เลือกเป็น copper แล้วก็ทำเป็น copperware โอเคกด play มาดูกัน work ป่ะ มาละเริ่มมาละเริ่มมาตอนนี้พลาสติกมันออกเพราะว่าเราหยุดไปหนึ่งสายนะอ่ะ มี ware ไปนี่อันนี้เลือกเป็นผลิตดอนะเรารอเกียร์นิดนึง เฮ้ยทำไมเกียร์ไม่ต้มอ่ะ เป็นเหล็กนี่ ก็ผลิตเป็นเกียร์นี่ ทำไมเครื่องไม่ทำงานเลย ผมงงๆกด stop นิดนึงนะแล้วกดใหม่ อ่ะ โอ้ไม่ทำงานเป็นบั๊กเป็นบั๊กน่าจะบั๊กว่ะ อันนี้ไม่ผลิตเกียร์อ่ะเลือกเป็นเกียร์ใส่มา ผมว่าแขนกลแม่งไม่เอาออก กดเพย์นั่นไงชัวร์แขนกลแม่งไม่ทำงานตัวหนึ่ง แล้วเราวาง สายพานผิดอันหนึ่ง แบบนี้ แหมไปแล้วครับ โอเคแต่ดูเหมือนเกียร์ จะไม่พอหรือเปล่า เดี๋ยวขออนุญาตกด stop อันนี้ก่อนนะ ใช่ครับเหมือนเกียร์จะ ไม่พอ มาให้เครื่องนี้ทำงาน งั้นผมจะขออนุญาต stop เครื่องนี้ก่อนเพื่อให้เกียร์ จัดการ copper ก่อนนิดนึงนะ เดี๋ยวเราต้องคิดใหม่ละ กลายเป็นว่าเราต้องย้ายการผลิตไปเป็นแบบอีกอย่างหนึ่ง ตอนนี้ผมคิดได้แล้ว เราจะให้ผลิตจัดการ copper ที่เรานำเข้าก่อนเพราะเรานำเข้า copper มาเยอะมาก ตอนนี้มีของออกเยอะมากครับคาดว่าเราจะต้องสร้างที่ขายเพิ่มแล้วเราได้ 3,000 กว่า point เอง ตอนนี้เกียร์เริ่มเยอะเราให้มัน make นี่ต่อ water gun ต่อจะได้ลดเกียร์ลงไป ตอนนี้ copper น่าจะหมดแล้วนะ ผมก็กดอีก stop ไปแล้วอันนี้กด stop เหมือนกัน stop เหมือนกันรอ copper ตัวนี้หมดครับ รู้สึกว่า copper เกียร์ใช่ไหม มันสามารถใช้สร้างได้ประมาณ2เครื่องเลยอะ ส่วนพลาสติกเนี่ยเราอาจจะต้องสร้างเพิ่มแล้วดูจากอันนี้นะ อาจจะต้องหาที่ทำเพิ่ม แต่ก็ไม่เป็นไรนะความจริงอ่ะ จะทำพลาสติกเพิ่มได้ไหมเนี่ยกำลังคิดอยู่นะครับ อ่ะตอนนี้ผมจะกด stop อันนี้ด้วยเหมือนกัน เพื่อที่จะให้ เจ้านี่มันหยุดทำงานก่อนนะส่วนเกียร์เนี้ยเราก็ จะลบไปก่อนเลย ทองแดงอันนี้ก็กดลบไปนะ พลาสติกก็เช่นกันลบไปก่อน วางแผนใหม่อ่ะอันเนี้ยฝั่งนู้นพอแล้ว คราวนี้ประเด็นคือฝั่งนี้ครับฝั่งนี้นี่ยังไม่ work นะ เราต้องหาที่ที่จะผลิตเกียร์ได้เพิ่มอีกอันหนึ่ง ซึ่งถ้าเป็นแบบนั้นเนี่ยอันเนี้ยน่าจะต้องผลิตเกียร์ ถูกไหม ถ้าอันนี้ผลิตเกียร์ เดี๋ยว ถ้าอันนี้ผลิตเกียร์งั้นอันนี้เราก็ต่อตรงมาแบบนี้ได้เลยครับแล้วก็ย้ายแขนตัวนี้จะประหยัด ย้ายแขนตัวเนี้ย มาตรงนี้ เดี๋ยวผมขออนุญาตเคลียร์ตรงนี้นิดนึงวางนี่ดีกว่านะประหยัดพื้นที่ อ่ะแบบนี้ แบบนี้ปุ๊บวิ่งวนนี่อันนี้จะเป็นในส่วนของ เกียร์ในส่วนของเกียร์เดี๋ยวมาดูอันนี้นิดนึงนะมันต้องใช้2พลาสติกใช่ไหมเพราะเหตุนี้พลาสติกถึงไม่ทัน เราต้องการ ที่สร้างพลาสติกเพิ่มครับ เราจะ rotate หมุนเป็นแบบนี้ได้ไหมได้โอเค จากนั้นเราก็จะลบไปแบบนี้ แล้วก็ flip มันแทนมาเป็นด้านนี้ ลองดูก่อนนะผมขอลองดูนิดนึงนะครับเป็น ที่ต้มแล้วก็แบบนี้ใช่ไหม มีแขนกลคอยหยิบ ออกมานี่หยิบออกมาลงสายพานไปเครื่องอ่ะ work น่าจะต้องมีอยู่นี่1อันใช่ไหม แบบนี้ เราก็ต้องมีสายพาน จากนี่เพื่อวิ่งไปส่งอันนี้ผมจะ flip เข้านี่นะ คราวนี้มันต้องมีแขนกลหยิบออกก็คืออีกหนึ่งแขนกลของผม หยิบจากนี่แล้วเราก็ใช้สายพานเนี่ยแหละครับ ต่อเข้าแบบนี้นะ โอเคแบบนี้ได้ละคราวนี้ถ้าเราจะ พลาสติกผลิตได้อีกช่องหนึ่งไหมมันผลิตได้เนาะ ถ้าดูจากมุมนี้นะ ผมจะขยับสักนิดนึงละกัน คือแบบนี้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  ขยับพลาสติกมาแบบนี้ อันนี้ก็จะหยิบแบบนี้ แบบนี้ใช่ไหมแบบนี้แบบนี้แล้วก็ ส่วนตัวนี้เราก็ทำการหักออกมาเอา แบบนี้แล้วก็แบบนี้แบบนี้ส่วนตัวนี้น่าจะเป็นอีกลายหนึ่งที่เป็นของ copper ถูกไหม เป็นของ copper copper น่าจะมาจากด้านนี้ครับ อ่ะต่อไปประมาณนี้ก่อนนะ อันนี้เราก็ต้องต่อเพิ่มเข้ามา เป็นแบบนี้ส่วนอันนี้ก็ต้องต่อไปเป็นแบบนี้ ถ้ามันเปลืองเราก็ ใช้แค่ แบบนี้โอเคอันนี้น่าจะจบ อันนี้เราไปเคลียร์เรื่อง copper นิดนึงก็คือต้องมีที่ต้มเหมือนเดิม แบบนี้ต้องใช้แขนกล แบบนี้จากนั้นก็ แล้วก็ใส่เป็น แบบนี้เข้ามาถูกไหมครับมีแขนกลหยิบออกมาใส่สายพาน convoy ต่อไปแบบนี้เพื่อให้มันไปเข้า กับ เส้นนี้ อันนี้เราจะนำเข้าเป็น copper ครับเสร็จแล้วเอา copper ต้ม ไปผลิตเป็น copperware อันนี้เลือกเป็นเหล็กครับเหมือนเดิมเป็นเกียร์ แล้วก็กดนำเข้าเป็นเหล็กใช่ไหม อันนี้เป็นเหล็กอยู่แล้วครับอันนี้ถูกแล้วได้เกียร์2ตัวแล้วครับ อันนี้เป็นพลาสติกเลือกเป็น plastic powder product ออกมาเป็น plastic bar ให้ plastic part ฉะนั้น import ตรงนี้ก็ต้องเป็นพลาสติก โอเค อ่ะลองกด play ดูที่ว่า ระบบมันจะทำงานได้ไหม อ่ะเริ่มผลิตแล้วนะ โอเคมีเกียร์มา ดูเหมือนเราไม่ได้กดให้มันทำงานใช่ไหม make เป็นนี่ครับ plastic draw โอเค เฮ้ยทำงานได้ ทำงานได้โอเค โอเคเลย เห็นไหมเรามีแวร์มีพลาสติกพอ ซึ่งพลาสติกพออาจจะสร้างเพิ่มอีกสักหนึ่งลาย งั้นเดี๋ยวสร้างพลาสติกเพิ่มอีกหนึ่งลาย เดี๋ยวไว้ part หน้าแล้วกัน part นี้นานแล้ว โอเคมา เหมือนเดิมครับก่อนจากกันใครชอบฝากกดไลค์อยากใครดูก็กดแชร์สุดท้ายกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วย ใครเล่นเกมนี้อยู่มีเทคนิคดีอยากบอกกันก็คอมเมนต์มาเลยครับ ผมมาอ่านมาตอบแน่นอนครับผม โอเคไว้เจอกันใน part หน้ากับ Factory Engineer ผม SSB The Sly Channel ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับผม